สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไฟ่แฟ๊ด Channel นะ คือเป็นวันนี้รายการเนี้เราเป็นรายการ reaction นะ เพราะว่ามีหนึ่งยูทูบเบอร์คนดังได้มีบทเพลงของตัวเองก็คือพี่เอก HEARTROCKER หรือว่าพี่บี้นั่นเองนะครับทุกคนที่เราได้ติดตามกัน ผมก็ติดตามมานานแล้วนะ แต่ว่าคือแบบช่วงเขาเรียกนะ ห่างหายไปนานเพราะว่าช่องนู้นช่องนี้ก็ดูไปทั่วนะเพราะเราก็ดูหลายๆสตรีมเมอร์อุ้ยแสง โอ้ยนั่นแหละทุกคนมันย้อนแสงหน่อยเพราะประตูบ้าน ปิดไหม เดี๋ยวผมจะว้าไปปิดประตูบ้านมันก่อนไป นะก็ พี่เอกอะได้ไป collab กันเลยนะกับ HomeSweetHomeSurvive ฮะ อืมเราก็เลยแบบว่า ไหนๆคนที่เราเคยติดตามมาสมัยก่อนน่ะเขามีบทเพลงแล้วเราลองฟังกันหน่อย แล้วก็ลืมไปมันเป็น เห็นเขา cover กับช่องอะไรนะ อะไรนะโทนี่อ่ะ <laughs> หรือพี่พี่พี่ตูนนะทุกคน ต้น ไม่ <laughs> ใช่พี่ตูนต้นนะทุกคน ก็ พอดีผมก็ว่าเออเห็นโฆษณาตั้งนานแล้วเนาะว่ามันมีแบบเข้ามาก็เกมนะผมไม่มีตังค์ซื้อนะว่าจะซื้อมาเล่นอยู่แต่ว่า เดี๋ยวรอมีตังค์ก่อนแต่เห็นพี่เอกเขา โหมีผลงานออกมา วันนี้ เรามาลองทำคลิป reaction ดูทุกคนช่องเราไม่ดังนะแต่ที่เรามาเรามาเกาะพี่เอกดัง <laughs> ไม่ใช่ทุกคนก็ นั่นแหละเราจะมาลองฟังกันดูทุกคน เริ่มเลย ไอในมือไอในในกระเป๋าเมื่อกี้มันคีย์บอร์ดปะ เหมือนเป็นคีย์บอร์ดทุกคน หนึ่งสองศูนย์
ฉันกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความผิดหวังมากมายคล้ายว่าทุกอย่างเป็นเพราะฉัน ทนกับความผิดนั้น
เสียงดีนะ
แต่พอจะอธิบายกลับกลายเป็นฉันเองที่ผิดหวัง จะผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้น มีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจและไม่มองฉันผิดไป
โอ้ยยังหล่อ โอ้ย
เพราะว่ามันไม่มี
<laughs> อะไรอ่ะ
สิ่งใด ทดแทนความเจ็บที่มา
อันนี้มันอยู่ในการแข่งเกมปะ
จากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร
เนาะเหมือนเลย ทะเลาะวิวาทเหรอ เหมือนเขาจะทะเลาะวิวาททุกคน
ทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำ
อ๋อ
ให้ใจ
อ๋ออืมพอใจละ
ต้องเจ็บช้ำฉันพยายามแล้วแต่ก็ความ ที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้และอ่อนแอสักแค่ไหน
อืม อ๋อ
ก็ยังไม่รู้เมื่อไร
แล้วอันนี้น่าจะเป็นน้องสาวพี่เอกปะ
ที่ใจจะลืม ยังไม่รู้เมื่อไร
นึกว่าปอกคอ
ที่ใจ จะลืม
จี้ทุกคนจี้ เจ้าเล็กจี้ปะเอ๊ะ
ยังไม่รู้เมื่อไร
ฟังแล้วขนลุกอ่ะ
ที่ใจจะลืม ฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความกดดันที่ฉันกลัวไม่มีโอกาสแก้ตัว มัวแต่ตั้งคำถามพยายามไปทำไมก็สุดท้ายยังเหมือนเดิมเลยได้แต่คิด
อืม เอ้า อ๋อ
มันผิดไหม ที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้น
อ๋อพี่เอกกระเด็นออกจากรถนะเมื่อกี้เหมือนกระเด็นออกจากรถนะทุกคน
มีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจความอัปยศที่เกิดกับฉัน
อ๋อน้องติดอยู่ในรถ เฮ้ย เฮ้ยท่อนนี้แป๊บนึง ใครร้องฟัง
ศักดิ์ศรีคำพ่อมันลายสิ้นเกิดเป็นมนทินที่ฉันไม่เคยก่อกัดกินจิตใจไปจนท้อ
อ๋อเออไม่ใช่เสียงพี่ สวมหน้ากากด้วยเป็นอย่างโก้เยี่ยคนรู้
ตัดพอเพียงเพราะทำใครผิดหวังผู้ใดทำชั่วไม่ละอายก็หายสักดาจงระวังหักล้างครั้งนั้นฉันจะจำฝังเวรกรรมจะตามมาเพื่อลงทันและที่มันเคยทำกับฉัน
อ้าว
มันไม่มีสิ่งใด
ทำไมพันตัว
ทดแทนความเจ็บที่มา
อ๋อน่าจะแบบโดนไฟใช่ไหม
จากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร
อืม มันอยู่ในโรงพยาบาลนะ
ทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำให้ใจ
เฮ้ย
ต้องเจ็บช้ำฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้
อ๋อน้องสาวเขาโดนไฟคอกเลยใช่ไหม น้องสาวเขาโดนไฟคอกเฮ้ย คือขนลุกอ่ะ
และอ่อนแอสักแค่ไหน
น้ำตาปะเนี่ยนะเออใช่ใช่ด้วย
ยังไม่รู้เมื่อไร
อ๋อนี่ไอไอตรงฝั่งเนี้ยทุกคนเป็นศพน้องสาวเนี่ย
ที่ใจ จะลืม
เฮ้ยกอดน้องสาว
ยังไม่รู้เมื่อไร
ที่ขนลุกขนหูเลย
ที่ใจ ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจ
โอ้ย
ฉันจะลืม
HEARTROCKER ก็มันเป็น เพลงที่มันเขียนมันเขียนกับเนื้อเรื่องของตัวละครในเกมใช่ไหม อันนี้ผมคือผมไม่รู้ทุกคนผมติดตามเพราะว่า ผมเป็นคนชอบเพลงอยู่แล้วก็ฟังพงฟังเพลงจะเห็นว่าพี่เอกเขาเป็นแบบว่าเออยูทูบเบอร์ชื่อดังอะไรเงี้ย ก็จะทำเป็นเพลงออกมาเลยผมก็ลอง ติดผมติดตามมาตั้งนานแล้วแต่ผมผมเพิ่งมาเจอไงพอดี มาเจออีกทีนึงมันก็ผ่านไปหลายวันแล้วนะทุกคนก็ โดยรวมก็คือว่า เหมือน อารมณ์แบบไงอะ พี่เอกเขาเป็นนักนักเล่นเกมอะเขาเรียกอะไรยูทูบเบอร์ caster cast เกมเกมเมอร์ใช่ไหมเออเรียกงั้น แล้วเหมือนไปแข่งอย่างเงี้ยเหรอน่าจะใช่แล้วเหมือนเป็นงานแข่งแล้วแบบว่าเหมือนเกมแพ้อะไรอย่างเงี้ยป่ะก็เลยล้มก็เลยเหมือนอารมณ์แบบว่าหัวร้อนเงี้ยทุกคนก็แบบแบบเราก็เป็นได้ทุกคนนะพังเขาของแบบไม่สนใจคนในทีมหรือว่าอะไรเงี้ยนะ ทำแบบให้มันเกิดดราม่าในกระแสใช่ป่ะแบบว่าเออเป็นอย่างงู้นอย่างงี้แพ้แล้วพานอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าผมเพราะผมใช่ป่ะแพ้แล้วพานเพราะว่าเมื่อกี้ไอ้ที่ว่าไลฟ์สดป่ะก็มีคำด่าใช่ป่ะของไอ้พวกเด็กเรียนคีย์บอร์ด น่าจะเป็นคำด่าของพวกเด็กเกรียนคีย์บอร์ดทุกคนก็ เนื้อหาเพลงน่าจะประมาณว่า ใจผูกเจ็บนี่คือยังไงอะ คือก็ไม่รู้ว่าคือแบบมันเป็นความเจ็บที่ว่า ตัวเองแพ้แล้วตัวเองไปทำให้มันเกิดเรื่องแต่ ผลที่ที่มันได้รับมาไม่ใช่กับตัวเขาเองอะทุกคนเหมือนแบบอารมณ์แบบอันนั้นน้องสาวเขาใช่ปะหรือแฟน น้องสาวมั้งทุกคนแล้วไปเกิดขึ้นกับน้องสาวมั้งทุกคนก็ มันก็ยิ่งแบบเป็นความที่แบบว่ายิ่งเจ็บใจขึ้นไปอีกแล้วแบบว่ามันแบบมันเป็นความแบบปวด เราดูนั่งดูยังมีความแบบขนลุกทุกคนแล้วมันเหมือนมันเจ็บมันปวดแทนแบบคน คนคนนั้นทุกคนก็คือแบบ ที่ขนมันลุกมากก็ เป็น เราก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรลึกขนาดนั้นด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้นะแต่ว่า คือผมชอบเพลงก็เลยแบบว่าเออลอง เข้ามาดูพี่เอกก่อนผมก็ติดตามเมื่อก่อนเมื่อนานมามากแล้วตั้งแต่ อะไรตั้งแต่ แรกๆอะที่เขาเล่นกงเล่นเกมอย่างเงี้ยพี่ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยมีโทรศัพท์อะไรผมมียืมโทรศัพท์พ่อมาดูอะไรเงี้ยก็พี่เอกเนี่ย ที่ว่าติดกับเขาเพราะเสียงขำ แล้วแบบ character ความหล่อความหล่อเหลาอะไรของเขากับหน้ากากทุกคนเขาไม่เคยถอดมาอะไรอย่างเงี้ยหรือปะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาถอดยังเพราะว่าผมก็มากลับมาผมก็ดูอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่า จะแบบไม่ค่อยได้ติดเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่า ผมเห็นเขาทำเพลงทุกคนก็เลยลองมาดูเพราะผมเป็นคนชอบเพลงอยู่แล้วแล้วก็ผมเคยมีช่อง cover เพลง เดี๋ยวจะขึ้นไว้ช่องตรงไหนนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นเป็นช่องเก่าผมแล้วคนมันไม่ค่อยติดตามทุกคนแล้วก็มันติดเหลืองเยอะมากคลิปนี้อาจจะติดอีกแต่มันลงในช่องไฟ่แฟ๊ด Channel ทุกคนก็ผมไม่เคยทำคลิป reaction นะถ้าสมมติว่าถูกผิดเดี๋ยวผมขอโทษ ขออภัยก่อนนะทุกคนก็ คืออันที่จริงแล้วอ่ะก็ผมว่า เห็นข่าวสักพักหนึ่งผมก็เลยว่าถ้าคลิปเนี้ยออกไปผลลัพธ์ดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิป cover นะทุกคนเป็น cover เบสนะเพราะผมมีเบส แล้วก็กลองนะทุกคนแต่กลองนี่ยังไม่น่าจะ cover เพราะว่ามันยังไม่มีอุปกรณ์อัดเสียงนะทุกคนก็ถ้ามุดชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับไฟ่แฟ๊ด Channel ด้วยนะ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนก็ ไม่ได้ไม่ได้เกาะกระแสทุกคนแต่อย่าเกาะ อย่าเกาะนะแต่ว่าไม่ได้เกาะทุกคนก็คือว่าลงไว้ก็คือแบบช่องผมก็ไม่มีอะไรลงอยู่แล้วนะเพราะวันๆก็ลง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 แต่ละคลิปผมจะทำอะไรมั่วซั่วมั่วซั่วทุกคนช่องนะก็หมดเผลอเผลอเผลอดังไปก็ โอ้ยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะทุกคนก็อย่าด่าอย่าอะไรกันเลยถ้าด่าก็บอกบอกนะทุกคนผมจะทำคลิปเป็น cover เพลงของพี่เอกนะทุกคนก็ ก็ ไม่มีอะไรนะคนก็สำสำหรับ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตัวละครใช่ปะเป็นตัวละครในเกม Home Sweet Home Survive ทุกคนก็เป็นตัวอะไรฆาตกรใช่ไหม
เป็น hunter
และ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร
hunter
Hunter ทุกคนผมไม่รู้จักนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นใช่
ไม่รู้อ่ะ
ก็ เออมันผมไม่ได้รู้ข้อมูลนะก็คือว่าเดี๋ยวผมจะลองซื้อมาเล่นดูทุกคน ว่ามันมีตัวละครแล้วมั้งผมผมยังไม่เคยเลยพวกยังไม่เคยแต่ว่าอยากเล่นนะคนแต่ไม่มีทุนเลยก็นั่นแหละ ก็เป็นกำลังใจกันทุกคน สำหรับวันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆเลยเห็นปะผมแค่มานั่งฟังแล้วแบบ อ๋อเออลืม เราสรุปยังไม่ทันจบ สรุปนะทุกคนก็คือว่าทำให้พี่เอกอ่ะเขาแบบมีความไอ้นี่ในตัวใช่แบบ เจ็บแค้นคนที่ทำน้องสาวเขา และแค้นตัวเขาเองหรือเปล่าว่าที่ว่าทำ ทำให้ทำให้เกิดเรื่องอ่ะ แล้วก็แบบว่าจนน้องสาวตัวเองต้องมา
น่าจะมีส่วน
เออได้มีส่วนก็เลยทำให้แบบ เออเขาเฮ้ยแต่ว่าอันนี้ที่ผมยังสงสัยนะ ตัวละครนะมีกระเป๋าแล้วก็เก็บแขนข้างหนึ่งเหมือนอารมณ์แบบน้องเขาตอนน้องเขาตายไปใช่ปะ น้องเขาเหลือแขนแค่ข้างเดียวเกี่ยวปะเนาะก็เหลือแค่แขนข้างเดียวจริงๆแต่ตอนแต่ผมยังไม่รู้รายละเอียดลึกๆแล้วทุกคนผมยังไม่ได้อ่านในเรื่องของตัวละครด้วย สมมติว่าอยากให้อ่านยังไงก็บอกผมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปผมยังไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับการแบบว่าหาข้อมูลเลยนะจริงๆสมมติว่าทำอะไรผิดผมขอโทษนะขอโทษด้วยร้าน กับช่องไฟแฟน Channel นะทุกคน <coughs> ผมสองคนหล่อไหม เอ้ยอย่าไปถามนั่นแหละทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ก็ก็รอบที่ร้านทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวมารอพบกับคลิปอ่า cover เพลงนะทุกคนผมอาจจะ cover แค่เบสตัวเดียวก่อนนะ ถ้าสมมติว่าผลงานดีหรือรับผลลัพธ์อะไรมันดีก็ เดี๋ยวจะ cover อย่างอื่นไปทั่วเลย เพราะก็พอได้อยู่ผมก็ไม่ได้เก่งแล้วแต่ต้องแกะใหม่หมดครับทุกคนก็ ถ้าสมมติว่าใครที่ยังติดตามผมอยู่นะ อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ทุกคน ผมก็ไม่ได้ทำคลิป reaction แบบนี้นะทุกคน แต่ว่าผมมาเห็นพี่เอกอะคือเป็นแบบ caster ในดวงใจแล้วนะ ก็คือติดตามมานานแล้วแต่ตอนเนี้ยคือเขาเรียกไง พวก เกมอะไรนะ เขาเรียกอะไรยูทูบเบอร์ใช่ไหมหลายท่านเขาก็เข้าเข้ามาเยอะๆแล้วก็แบบดู character ของทุกคนนะ ทุกคนก็ชอบในทุกๆคนความเป็นแบบ เอ้ย แต่เห็นในที่เขามีแบบว่าเหมือน reaction อะไรกันมาว่ามันมีเหมือน ตัวละครของ เอ่อสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์แต่ละคนนะเข้ามาอยู่ในเกมด้วยไม่ใช่เหรอ น่าจะใช่นะทุกคนแล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไอไออันที่มันมีคีย์บอร์ดด้านไหนอะ มันใช่คีย์บอร์ดไหมทุกคนอะถ้าทุกคนรู้อะบอกผมด้วยนะไอ้สีดำๆสี่เหลี่ยมมันคืออะไร มันคือคีย์บอร์ดหรือมันคืออะไร แต่ที่เหลือคือมือใช่ปะนั่นแหละทุกคนก็วันนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้กับ
ไฟ
แฟต Channel
แชร์แนว
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่หล่อแต่วันหน้าผมหล่อแน่